เสียงกรีดร้องดังลั่นกลางค่ำคืนในบาหลีทำให้ทุกคนสะดุ้ง บรรยากาศงานแต่งงานริมทะเลกลับแปรเปลี่ยนเป็นความตึงเครียดทันที เจ้าสาวฟิลิปปินส์ชื่อแอนเดรียยืนตัวสั่นใบหน้าซีดเผือดราวไร้เลือด เธอสวมชุดแต่งงานสีขาวสะอาดแต่แววตาเต็มไปด้วยความหวาดกลัว แขกหลายสิบคนหยุดเต้นรำดนตรีจากวงพื้นบ้านขาดห้วงกลางทาง ลมทะเลพัดแรงเสียงคลื่นซัดฝั่งดังก้องเหมือนตอกย้ำความไม่ปกติ บางคนกระซิบถามกันว่าเกิดอะไรขึ้น แต่ไม่มีใครกล้าเข้าใกล้ แอนเดรียหันมองรอบด้านดวงตาเต็มไปด้วยความสิ้นหวัง เจ้าบ่าวหนุ่มชาวบาหลีชื่อกุสตาฟ มองภรรยาใหม่ด้วยสีหน้าสับสน เขายื่นมือแตะไหล่เธอแต่แอนเดรียถอยหนีอย่างรังเกียจ เสียงแก้วไวน์ตกแตกบนพื้นทรายดังเปรี้ยงราวกับสัญญาณอับมงคล แขกผู้มีเกียรติจากทั้งฟิลิปปินส์และไทยเริ่มจับจ้องอย่างระแวง ทุกคนสัมผัสได้ถึงความลับอันมืดมนที่กำลังจะถูกเปิดเผย กลิ่นดอกไม้ประดับงานแต่งกลับเหม็นคาวเลือดในความรู้สึก บรรยากาศโรแมนติกค่อยๆ กลายเป็นเงามืดที่กดทับทุกลมหายใจ ชายหนุ่มชาวไทยคนหนึ่งนั่งมุมเงียบๆมองเหตุการณ์ด้วยสายตาเฉียบคม เขาคือวิชัยนักข่าวอิสระที่เดินทางมาสืบข่าวท่องเที่ยว แต่ตอนนี้สิ่งที่เห็นตรงหน้ามันมากกว่าแค่ข่าวท่องเที่ยวธรรมดา เสียงลือเริ่มดังขึ้นว่า มีบางคนรู้ความจริงของเจ้าสาว บางคนบอกว่าเธอมีอดีตที่ไม่อาจบอกใครได้ แอนเดรียกัดริมฝีปากจนเลือดซึมเหมือนพยายามกลั้นน้ำตา กุสตาฟพยายามดึงมือเธอแต่ถูกสะบัดออกอย่างแรง แสงไฟจากคบเพลิงริมหาดส่องใบหน้าเจ้าสาวที่บิดเบี้ยวด้วยความเจ็บปวด แขกหญิงคนหนึ่งตะโกนถามว่าใครเป็นคนกรีดร้องเมื่อครู่ ไม่มีใครตอบแต่สายตาทุกคู่หันไปจับจ้องที่เจ้าสาว วิชัยหยิบสมุดจดเล็กๆขึ้นมาเขียนอย่างรวดเร็วทุกคำพูดที่ได้ยิน เขารู้ว่าเบื้องหลังงานแต่งนี้อาจมีความลับใหญ่หลบซ่อน เสียงคลื่นดังหนักขึ้นเหมือนกำลังเร่งเร้าให้ความจริงปรากฏ กุสตาฟตะโกนถามภรรยาใหม่ว่าเกิดอะไรขึ้น แอนเดรียส่ายหน้าน้ำตาไหลพรากแต่ปากเธอไม่เอื้อนเอ่ย เพื่อนเจ้าสาวหลายคนวิ่งเข้ามาพยุงเธอแต่ถูกปัดออก เธอหอบหายใจแรงเหมือนกำลังจะเป็นลม กลิ่นเหล้าผสมกลิ่นเหงื่อและดอกไม้ทำให้บรรยากาศอึดอัดจนแทบหายใจไม่ออก แขกชาวไทยบางคนเริ่มถอยห่างออกจากวงสนทนา เสียงโทรศัพท์ดังขึ้นจากมุมหนึ่งก่อนจะถูกรีบกดปิด วิชัยหรี่ตาลงทันที เมื่อเห็นข้อความบนหน้าจอของชายคนนั้น มันเขียนว่าความลับของเธอหลุดแล้วอย่าพูดอะไรทั้งนั้น หัวใจนักข่าวเต้นแรงเขารู้ว่ากำลังจับปลายด้ายสำคัญ เขามองไปที่แอนเดรียเห็นร่างเธอสั่นไหวเหมือนใบไม้กลางพายุ แววตาเธอเต็มไปด้วยความรู้สึกผิดและความกลัวถูกฆ่า เสียงกระซิบดังขึ้นอีกครั้งคราวนี้หนักแน่นกว่าเดิม บางคนบอกว่าเจ้าสาวเคยมีคนรักหญิงในฟิลิปปินส์ ความสัมพันธ์นั้นถูกปิดบังมาตลอดเพื่อรักษาหน้าในสังคม แต่ใครบางคนตั้งใจจะเปิดโปงในวันที่ควรจะเป็นวันแห่งความสุข กุสตาฟตะลึงงันเขาจับแขนภรรยาแล้ว ถามซ้ำด้วยเสียงสั่นเครือ มันจริงหรือไม่แอนเดรีย เธอไม่ตอบเพียงก้มหน้า ร้องไห้ท่ามกลางแสงคบเพลิงสั่นไหว ความเงียบปกคลุมงานแต่งจนแม้แต่เสียงคลื่นก็เหมือนหายไป วิชัยมองรอบๆเห็นสายตาหลายคู่เต็มไปด้วยความชิงชัง บางคนจับโทรศัพท์ขึ้นมาเหมือนรอส่งข่าวด่วน แอนเดรียคุกเข่าลงบนทรายมือกำชุดแต่งงานจนยับยุยี่ เธอพึมพำเบาๆว่าไม่อยากตายตรงนี้ คำพูดนั้นทำให้วิชัยขนลุกทั้งตัว ชายหนุ่มก้าวเข้าใกล้แต่ถูกการ์ดในงานขวางเอาไว้ กุสตาฟหันไปสั่งการ์ดว่าอย่าให้ใครเข้าใกล้ แขกหลายคนเริ่มลุกหนีออกจากพื้นที่ด้วยความหวาดกลัว ท้องฟ้ามืดสนิทมีเพียงแสงจันทร์ครึ่งดวงส่องลงมา คลื่นซัดแรงจนเหมือนจะกลืนกินเวทีแต่งงานไม้ไผ่ริมทะเล เสียงสะอื้นของแอนเดรียดังสอดประสานกับเสียงคลื่น วิชัยไม่ละสายตาเขารู้ว่าความจริงยังไม่ถูกเปิดออกทั้งหมด ในเงามืดใกล้แนวต้นปาล์มเขาเห็นเงาร่างลึกลับกำลังเฝ้ามอง ร่างนั้นยกโทรศัพท์ขึ้นถ่ายรูปช้าๆก่อนหันหลังหายไป นักข่าวหนุ่มรีบหยิบกล้องขึ้นมาแต่ช้าเกินไปแล้ว สิ่งที่ทิ้งไว้มีเพียงความรู้สึกหนาวเย็นแผ่กระจายทั่วทั้งหาด เขามั่นใจว่าคืนนี้จะมีเรื่องร้ายแรงเกิดขึ้น แอนเดรียเงยหน้าขึ้นอีกครั้งน้ำตาไหลนองแต่ดวงตาแข็งกร้าว เธอพูดออกมาด้วยเสียงสั่นว่าความจริงไม่มีใครหยุดได้ ทุกคนตกตะลึงเมื่อได้ยินถ้อยคำนั้น ก่อนที่เสียงระเบิดดังสนั่นจากท้ายหาดจะทำให้โลกทั้งใบสั่นสะเทือน เสียงระเบิดสะท้อนก้องกลางค่ำคืนริมชายหาดบาหลี เศษไม้จากเวทีแต่งงานปลิวกระจายเหมือนใบมีดเฉือนอากาศ แขกหลายคนกรีดร้องวิ่งหนีเสียงเท้ากระทบทรายดังระงม กลิ่นควันไม่ผสมกลิ่นดอกไม้สดจนเหม็นฉุนราวกับพิษร้าย ไฟลุกวาบกลางเวทีเงาเพลิงสะท้อนในแววตาเจ้าสาว แอนเดรียกรีดร้องอย่างบ้าคลั่งก่อนล้มคว่ำลงกับพื้นทราย กุสตาฟรีบประคองเธอขึ้นมาใบหน้าชายหนุ่มเต็มไปด้วยเลือด ทุกคนตื่นตระหนกไม่มีใครกล้าเข้าใกล้เกรงจะเกิดระเบิดซ้ำ วิชัยวิ่งตัดฝูงชนพยายามเข้าใกล้จุดเกิดเหตุ เขาเห็นร่างลึกลับเมื่อครู่ยืนห่างออกไปที่แนวต้นปาล์ม มือของมันยังถือโทรศัพท์มือถือแสงหน้าจอสว่างวาบ แต่ทันทีที่วิชัยสบตาร่างนั้นหายลับไปในเงามืดอีกครั้ง นักข่าวหนุ่มกัดฟันกรอดหัวใจเต้นรัวด้วยความสงสัย เขารู้ว่านี่ไม่ใช่อุบัติเหตุแต่มันคือการเตือนล่วงหน้า กุสตาฟตะโกนเรียกให้คนช่วยแต่เสียงถูกกลืนหายไปกับความโกลาหลแขกหลายคนโทรเรียกตำรวจแต่สัญญาณโทรศัพท์กลับขาดหายเป็นช่วงๆ เสียงไซเรนไกลๆดังแว่วมาเหมือนชะตากรรมกำลังไล่ตาม แอนเดรียตัวสั่นหายใจติดขัดเหมือนมีบางสิ่งกดทับหน้าอก เธอเอ่ยเบาๆว่าเขาจะไม่ปล่อยให้ฉันรอด วิชัยชะงักทันทีกับคำพูดนั้นมันยิ่งตอกย้ำว่ามีใครตามล่าเธอ ไฟไหม้ลามไปตามม่านผ้าขาวประดับงานแต่งเสียงแตกดังเปรี้ยๆกลิ่นไหม้หนาหนักลอยคลุ้งทำให้แขกหลายคนไอสำลัก บางคนสะดุดล้มบนทรายที่เต็มไปด้วยเศษแก้วแตกคม เลือดไหลซึมแดงเข้มปนกับทรายสีซีดราวกับภาพสยอง วิชัยคว้ากล้องขึ้นถ่ายภาพรู้ว่านี่คือหลักฐานชิ้นสำคัญ แต่เขาไม่รู้เลยว่าตัวเองกำลังถูกเล็งเป้าเช่นกัน กุสตาฟตะโกนบอกให้ทุกคนออกห่างแล้วหันไปกอดเจ้าสาวแน่น น้ำตาเขาไหลพรากปนกับเหงื่อและฝุ่นควันไฟ ในห้วงวินาทีนั้นแอนเดรียกระซิบถ้อยคำที่เปลี่ยนทุกอย่าง เขารู้แล้วว่าฉันรักใครจริงๆ กุสตาฟตัวแข็งทื่อใบหน้าสับสนเหมือนโลกทั้งใบถล่มทับ วิชัยรีบจดคำพูดนั้นลงสมุดทุกตัวอักษร เสียงตำรวจและเจ้าหน้าที่ดับเพลิงมาถึงพร้อมแสงไฟกระพริบสีแดงน้ำเงิน พวกเขารีบกันคนออกนอกพื้นที่แต่หลายคนยังตกใจจนขยับไม่ออก แอนเดรียถูกพาขึ้นเปลหามร่างเธอซีดเซียวไร้เรี่ยวแรง กุสตาฟเดินตามหลังสีหน้าโกรธเกรี้ยวปนความสิ้นหวัง วิชัยแอบตามไปเงียบๆพร้อมกล้องและสมุดบันทึกแนบอก ระหว่างทางกลิ่นเลือดยังติดจมูกเสียงคลื่นดังเหมือนคำสาปซ้ำ เมื่อถึงรถพยาบาลแอนเดรียจับมือกุสตาฟแน่น เธอกระซิบอีกครั้งเบาๆว่าอย่าเชื่อใครแม้แต่เพื่อนสนิท คำพูดนั้นทำให้วิชัยขนลุกเขาเริ่มสงสัยแขกบางคนที่ยังไม่หนีไป โดยเฉพาะชายไทยที่เขาเห็นส่งข้อความลับเมื่อก่อนระเบิด วิชัยพยายามเข้าใกล้แต่ถูกเจ้าหน้าที่กันออก เขาได้เพียงมองรถพยาบาลเคลื่อนออกไปกลางถนนมืด เสียงเครื่องยนต์หายไปพร้อมความลับที่กำลังหนักขึ้นทุกนาที นักข่าวหนุ่มถอนหายใจรู้ว่าต้องตามหาความจริงให้ได้ เขาเดินกลับมาที่หาดซึ่งยังเต็มไปด้วยกลิ่นควันและเสียงสะอื้น เศษผ้าไหมขาวลอยพลิ้วไปกับลมเหมือนผีเร่ร่อน ตรงมุมเงาใกล้ต้นปาล์มเขาพบรอยเท้าลึกบนทราย รอยเท้านั้นหันตรงไปทางถนนด้านหลัง ซึ่งนำไปสู่หมู่บ้านชาวประมง วิชัยก้มถ่ายภาพทันทีแล้วมองตามทางมืดมิดด้วยสายตาแข็งกร้าว เขารู้ว่าคนที่อยู่เบื้องหลังคืนนรกนี้ยังไม่ไปไหนไกล ขณะเดียวกันเสียงโทรศัพท์ของเขาสั่นเบาๆ ข้อความแปลกประหลาดปรากฏขึ้นโดยไม่รู้ต้นทาง หยุดยุ่งมิฉะนั้นศพต่อไปจะเป็นคุณ หัวใจวิชัยแทบหยุดเต้นมือเย็นเฉียบเหมือนจับน้ำแข็ง เขาหันซ้ายขวาเห็นเพียงเงาวูบไหวไกลๆ หลังแสงไฟตำรวจ ความจริงยิ่งใกล้แต่ความตายก็ยิ่งตามมาติดๆ เขาเก็บโทรศัพท์ใส่กระเป๋าสูดหายใจลึกเพื่อตั้งสติ เสียงคลื่นซัดแรงอีกระลอกเหมือนเตือนให้ระวัง วิชัยเดินช้าๆออกจากหาดมุ่งสู่หมู่บ้านชาวประมง ไฟฉายเล็กส่องทางบนพื้นทรายที่เต็มไปด้วยร่องรอยหนีตาย กลิ่นน้ำทะเลผสมกลิ่นควันไฟยังติดเสื้อผ้าจนหายใจไม่สะดวก เขารู้ว่าคืนนี้จะไม่มีการนอนหลับ เพราะความลับของเจ้าสาวฟิลิปปินส์กำลังโยงใยถึงเมืองไทยอย่างอันตราย เสียงสุนัขเห่าลั่นจากหมู่บ้านชาวประมงกลางคืนเงียบสงัด วิชัยเดินฝ่าความมืดไฟฉายในมือส่องไปตามทางแคบชื้นแฉะ กลิ่นคาวปลาแรงฉุนลอยมาตามลมปะปนกับกลิ่นควันไฟ ทะเลโถมซัดตลิ่งเสียงคลื่นดังสอดประสานกับเสียงเชือกเรือกระทบเสาไม้ รอยเท้าลึกลับที่เขาตามมายังคงชัดบนพื้นทรายเปียก มันพาเขาไปถึงโกดังเก็บอุปกรณ์ประมงร้างใกล้ท่าเรือ ไฟสลัวจากหลอดนีออนเก่ากระพริบเหมือนจะดับทุกขณะ ประตูไม้ผุแง้มอยู่เล็กน้อย เสียงลมหวีดหวิวลอดช่องว่างออกมา วิชัยกลืนน้ำลายหัวใจเต้นแรงเหมือนกลองตีรัว เขาผลักประตูเข้าไปทันทีเสียงดังเอียดสะท้อนก้องในโกดังโล่ง กลิ่นน้ำมันเครื่องและกลิ่นสนิมเหล็กตีขึ้นจนแสบจมูก ตรงกลางโกดังมีร่างชายคนหนึ่งนั่งก้มหน้าอยู่กับพื้น มือถือของเขาส่องแสงสว่างวาบเหมือนกำลังส่งข้อความ วิชัยรีบยกกล้องถ่ายแต่ทันใดนั้นชายคนนั้นเงยหน้าขึ้น มันคือชายไทยที่เขาเห็นในงานแต่งเมื่อตอนระเบิด ดวงตาแข็งกร้าวมองตรงมาที่เขาเหมือนสัตว์นักล่าพบเหยื่อ คุณไม่ควรมาเห็นสิ่งนี้ เสียงชายหนุ่มทุ้มต่ำเอ่ยขึ้น วิชัยถอยหลังหนึ่งก้าวมือกำไฟฉายจนเหงื่อซึม ชายไทยลุกขึ้นช้าๆเผยให้เห็นปืนพกเหน็บที่เอว ความเงียบกดทับจนเสียงคลื่นนอกโกดังฟังเหมือนห่างไกล ใครอยู่เบื้องหลังทั้งหมด วิชัยถามเสียงสั่นแต่ดวงตาไม่หลบ ชายหนุ่มหัวเราะเบาๆก่อนตอบด้วยน้ำเสียงเย้ยหยัน มันไม่เกี่ยวกับคุณแต่ถ้าขืนยุ่งคุณจะตายแทน ทันใดนั้นเสียงโทรศัพท์ของชายคนนั้นดังขึ้น เขากดรับและเอ่ยสั้นๆ เพียงคำเดียวจัดการแล้ว วิชัยหูผึ่งทันทีร่างกายชาเย็นเหมือนถูกน้ำแข็งโอบรัด เขารีบถามเสียงดังคุณหมายถึงเจ้าสาวใช่ไหม ดวงตาชายไทยวาบแสงเย็นเยือกก่อนเดินเข้ามาใกล้ ปลายปืนค่อยๆถูกยกขึ้นเล็งตรงมาที่หน้าอกวิชัย วิชัยหายใจติดขัดแต่ทันใดนั้นเสียงฝีเท้าหนักๆดังเข้ามา กุสตาฟโผล่เข้ามาในโกดังใบหน้าเต็มไปด้วยเหงื่อและเลือด เขาตะโกนเรียกชื่อชายไทยราวกับรู้จักกันมานาน สมชายหยุดเดี๋ยวนี้ วิชัยแทบไม่เชื่อหูเขาเพิ่งได้ยินชื่อจริงของคนลึกลับ กุสตาฟเดินตรงเข้าหาเหมือนจะเผชิญหน้ากับศัตรูเก่า แต่สมชายหัวเราะเยาะพูดด้วยน้ำเสียงเย็นชา นายยังปิดบังความจริงจากเธอไม่ได้สินะ คำพูดนั้นทำให้กุสตาฟชะงักใบหน้าเต็มไปด้วยความเครียด วิชัยสับสนเขารู้ทันทีว่านี่คือเบาะแสใหญ่ กุสตาฟพุ่งเข้าใส่สมชายทันที เสียงปืนดังสนั่นสะท้อนในโกดัง กระสุนเจาะประตูไม้แตกกระจายกลิ่นดินปืนฉุนแสบจมูก วิชัยหมอบลงกับพื้นกล้องหล่นกระแทกเสียงดัง ทั้งสองต่อสู้กันดุเดือดเสียงกำปั้นกระทบเนื้อดังหนักหน่วง ไฟนีออนกระพริบทีเหมือนหัวใจที่เต้นไม่หยุด สมชายตะโกนลั่นว่าเธอสมควรตายตั้งแต่แรก คำพูดนั้นฟังเหมือนคำพิพากษาต่อชีวิตของแอนเดรีย กุสตาฟตะโกนตอบเสียงดังเธอไม่ใช่คนผิดความรักไม่ใช่อาชญากรรม เสียงปืนลั่นอีกครั้งคราวนี้กระสุนฝังเข้ากับกำแพงปูน เศษปูนแตกกระเด็นใส่หน้าวิชัยจนแสบแผลเลือดซึม เขารีบคว้าไฟฉายส่องไปที่พื้นเผยให้เห็นซองจดหมายหล่นอยู่ ซองนั้นมีตราสัญลักษณ์เป็นรูปนกฟีนิกซ์สีทอง วิชัยหยิบขึ้นมาโดยไม่ลังเลแม้หัวใจสั่นระรัว เขาเปิดดูอย่างรวดเร็วเห็นเอกสารเขียนเป็นภาษาไทยชัดเจน หัวข้อระบุว่าโครงการลับกรุงเทพเชื่อมโยงฟิลิปปินส์ เขาขนลุกซู่ทันทีรู้แล้วว่านี่ไม่ใช่คดีธรรมดา สมชายเห็นสิ่งที่เขาหยิบรีบเบนปืนหันมาทางนักข่าว แต่ก่อนที่ไกจะถูกลั่นกุสตาฟผลักแขนสมชายจนกระสุนพลาดเป้า เสียงกระสุนฝังลงพื้นคอนกรีตสะเก็ดกระเด็นวูบวาบ วิชัยรีบวิ่งหนีออกจากโกดังหัวใจเต้นแรงสุดขีด เสียงต่อสู้ยังดังตามหลังแต่เขาไม่กล้าหันกลับไป เมื่อถึงชายหาดเขาสูดอากาศเกลือทะเลลึกเข้าปอด แสงจันทร์ส่องลงบนซองจดหมายในมือเขาสั่นสะท้าน เขารู้แล้วว่าความลับของแอนเดรียไม่ได้เกี่ยวแค่เรื่องรักร่วมเพศ แต่มันโยงใยไปถึงขบวนการมืดระหว่างไทยและฟิลิปปินส์ เสียงระเบิดเล็กๆดังไกลๆจากท่าเรือเหมือนปิดฉากการต่อสู้ ไฟลุกโชนขึ้นกลางความมืดเงาเพลิงสะท้อนในทะเลคลื่นแรง วิชัยก้าวถอยหลังช้าๆรู้ว่าตัวเองถูกลากเข้าสู่เกมอันตราย เขามองซองจดหมายอีกครั้งเห็นชื่อบุคคลหนึ่งเขียนชัด ชื่อที่ทำให้เลือดในกายเขาเย็นเฉียบ พลตำรวจเอกคนดังในกรุงเทพ ทุกอย่างพลิกคว่ำทันที และเขาไม่แน่ใจว่าจะมีชีวิตรอดจนพรุ่งนี้ เสียงไซเรนตำรวจยังดังสะท้อนกลางค่ำคืนบาหลีที่เต็มไปด้วยควันไฟ วิชัยยืนหอบหายใจริมชายหาดมือยังกำซองจดหมายแน่น คลื่นซัดแรงจนละอองน้ำเค็มกระแทกหน้าเหมือนตอกย้ำความจริง เขาเปิดซองอีกครั้งแสงจันทร์ส่องให้เห็นชื่อบุคคลชัดเจน ชื่อพลตำรวจเอกคนดังในกรุงเทพสะท้อนอยู่บนกระดาษขาว หัวใจวิชัยเต้นแรงเหมือนจะทะลุออกจากอก เสียงฝีเท้าหนักดังจากด้านหลังเขารีบหันกลับทันที กุสตาฟเดินโซซัดโซมาเลือดไหลอาบเสื้อเชิ้ต ใบหน้าเขาบิดเบี้ยวเต็มไปด้วยความเจ็บปวดและความโกรธ เธอตายแล้วเขาพูดเสียงแหบพร่าเหมือนถูกกรีดจากข้างใน คำพูดนั้นทำให้วิชัยชะงักราวถูกฟ้าผ่า เจ้าสาวฟิลิปปินส์ที่กำลังปกปิดความลับถูกฆ่าไปแล้วจริงๆ กุสตาฟทรุดลงคุกเข่ามือกุมแผลเลือดซึมไม่หยุด เขาสบตาวิชัยด้วยแววตาอาฆาตราวกับโทษเขาเป็นต้นเหตุ นายไม่เข้าใจความลับนี้ใหญ่กว่าที่คิด เสียงคลื่นดังสนั่นเหมือนย้ำเตือนถึงพายุที่กำลังคืบคลาน วิชัยก้าวเข้าไปใกล้ยื่นซองจดหมายตรงหน้า นี่ใช่หรือไม่โครงการลับที่โยงถึงไทย กุสตาฟมองเพียงเสี้ยววินาทีก่อนเบือนหน้าหนี น้ำตาไหลปนเลือดที่มุมปากเขาสั่นศีรษะช้าๆ ทันใดนั้นเสียงปืนดังขึ้นอีกครั้งจากแนวต้นปาล์ม กระสุนเจาะเข้าที่อกกุสตาฟร่างเขาล้มฟาดทรายทันที เลือดแดงเข้มซึมกระจายเหมือนทะเลสาบเล็กๆใต้แสงจันทร์ วิชัยพงถอยใจเต้นแรงราวกลองศึกตีไม่หยุด เงาร่างสมชายก้าวออกมาจากความมืดมือถือปืนยังมีควันกรุ่น นายไม่ควรเหลือรอดเสียงเขาเย็นเยือกราวเสียงวิญญาณ วิชัยถอยหลังไปจนชนก้อนหินเปียกชื้น สมชายก้าวเข้ามาใกล้ทีละก้าวสายตาเต็มไปด้วยความเหี้ยมโหด ทันใดนั้นเสียงโทรศัพท์สมชายดังขึ้นอีกครั้ง เขากดรับสายและเงียบไปราวกับฟังคำสั่งจากใครบางคน ครับท่าน ผมจะเก็บเขาให้สิ้นซาก คำว่าท่านทำให้วิชัยยิ่งหนาวสะท้านไปถึงกระดูก เขารู้แล้วว่าผู้อยู่เบื้องหลังไม่ใช่เพียงชายธรรมดา แต่คือผู้มีอำนาจใหญ่ในไทยที่พร้อมฆ่าปิดปากทุกคน สมชายเล็งปืนตรงหน้าแต่เสียงปืนกลับไม่ดังขึ้น ไฟฉายในมือวิชัยส่องไปสะท้อนบางสิ่งข้างเอวสมชาย มันคือรูปถ่ายเล็กๆขอบยับที่โผล่ออกมาจากกระเป๋าเสื้อ วิชัยเพ่งมองเห็นภาพหญิงสาวยิ้มหวานในชุดนักศึกษา เธอไม่ใช่ใครอื่นแต่คือแอนเดรียในวัยสาว สมชายชะงักรีบเก็บรูปถ่ายกลับกระเป๋าเหมือนปกป้องสิ่งล้ำค่า วิชัยตะโกนถามเสียงดัง คุณรักเธอใช่หรือไม่ สมชายสะดุ้งเหมือนถูกแทงกลางอกปืนในมือสั่นเล็กน้อย ดวงตาเขาเต็มไปด้วยความเจ็บปวดและความเกลียดชังผสมกัน เธอเลือกผู้หญิงคนนั้นแทนผม คำพูดนั้นเหมือนสายฟ้าฟาดกลางหาดมืด วิชัยเพิ่งเข้าใจว่าความลับรักร่วมเพศของแอนเดรีย มันไม่ใช่แค่เรื่องรักต้องห้าม แต่มันเกี่ยวพันกับความสัมพันธ์ที่ซ่อนเร้นกับชายไทยคนนี้ สมชายหัวเราะเสียงสั่นเหมือนคนเสียสติ ผมทำทุกอย่างเพื่อให้เธออยู่แต่เธอทิ้งผม วิชัยยืนตัวแข็งหัวใจเต้นถี่ด้วยความตกตะลึง เสียงคลื่นกระแทกฝั่งเหมือนคำพิพากษาจากธรรมชาติ สมชายเล็งปืนอีกครั้งแต่หยุดกลางอากาศ เสียงไซเรนตำรวจบาหลีดังใกล้เข้ามาอย่างรวดเร็ว แสงไฟกระพริบสีน้ำเงินแดงสะท้อนทะเลเป็นเส้นยาว สมชายสบตาวิชัยครั้งสุดท้ายก่อนวิ่งหายเข้าไปในป่ามืด ตำรวจวิ่งกรูเข้ามาพร้อมตะโกนถามว่าเกิดอะไรขึ้น วิชัยทำได้เพียงยกซองจดหมายในมือขึ้นโชว์ เลือดบนกระดาษเลอะเลือนจนชื่อแทบอ่านไม่ออก แต่ยังเห็นได้ชัดว่ามันโยงไปถึงผู้มีอำนาจใหญ่ในไทย เจ้าหน้าที่รีบกันพื้นที่แต่บางคนมองวิชัยด้วยสายตาประหลาด ราวกับรู้ว่าหลักฐานนี้คือดาบสองคมที่อาจฆ่าเขา วิชัยหายใจแรงสายตายังคงจับจ้องไปยังความมืดที่สมชายหายไป เขารู้ดีว่านี่เพียงจุดเริ่มต้นของหายนะ เจ้าสาวฟิลิปปินส์ถูกฆ่าเพื่อปิดบังความลับ แต่เบื้องหลังความรักต้องห้ามนี้กลับโยงไปถึงขบวนการมืด และมีใครบางคนในกรุงเทพคอยชักใยอยู่เบื้องหลังทั้งหมด เสียงคลื่นซัดฝั่งดังก้องอีกครั้ง ราวกับเสียงหัวเราะเย็นเยือก วิชัยก้มมองเลือดบนซองจดหมายแล้วกระซิบกับตัวเอง นี่เพิ่งเริ่มต้นเท่านั้น